ด้วย เออ ดูกันนะ นี่
ทุกคำบ่งว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพลันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคุณครูให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจก็ว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจที่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เมื่อเจ้าลำแกว่ง ยังคายสุดแรงที่มี พ่อพิมแม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจที่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เมื่อเจ้าลำแกว่ง ยังคายสุดแรงที่มี พ่อพิมแม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์ วันดีสุขแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวคบโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหญ่ คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจเรี่ยวแรง แข่งมาขึ้น มีดาวนับละดวง แต่ละดวงได้แค่ประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจของความรักมากลายแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาล้อมใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบทูลผู้ให้ชีวิต
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงชุดที่หนึ่งนะคะร้อยเพลงขอบคุณเดี๋ยวนักเรียนจะยังอยู่บนเวทีก่อนนะคะนักเรียนจะยัง ไปแล้วก็คุณครูม่อนด้วยค่ะ
หมดวัน นี้ไป วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร ว่าเรา จะได้เจอ ได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะรับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่
ช่วยกันร้องได้นะคะนักเรียนถ้าใครร้องได้
ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน หากขอ ได้จริง อยากขอ เวลา อยู่ตรงนี้ให้เป็นเหมือนเก่า แต่เรา ก็รู้ดี ว่าทำไม่ได้ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ และจะคิดถึงเธอเสมอ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูม่อนแล้วก็คุณครูน้อง
ผมสีดอกเราเกิดตั้งของเราไว้เรียน วันหัวตา ต้องคอยเรียนอาศัยเรียนตามหา จนเพียรหาฟันจนปัจจุบันโห เทความสอนให้รู้การศึกษา จบปริญญาจากวิไลครู เห็นจรรยาบรรณขยันอดทนวิชา การเป็นครูรุ่นเก่า รุ่นกลางคันต้องการเอางานบ่ติดหู สิ้นเดือนกันยาต้องโยกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านเสมอ ในโอ้ หนอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเด้อว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ผูกพันรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี ก็ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงครูมีผู้ไหลคลามว่าสอนเรียนดีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเด้อว่าที่เจออาจารย์แขวนชุดกากีที่ผูกพันรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี ก็ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงครูมีผู้ไหลคลามวันสอนเสียทีภ ภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู ก็ต้องเป็นห่วงจะเดินลอยตามพ่อหลวงผู้มีภูมิไหลคลาวังท้องเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งการแสดงเซอร์ไพรส์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะได้กล่าวความรู้สึกให้กับคุณครูสักเล็กน้อยนะคะ วันนี้น้องมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อเลยขอใช้คำนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าเป็นลูกสาวของคุณครูเรืองศักดิ์นะคะวันนี้
เห็นบอก เห็นบอกลำไยให้สักคำครูก็จ้องตาดูอยู่นะ
มาเซอร์ไพรส์คุณครู
เดินทางมาจากราชบุรีเลยนะ ไม่ได้บอกได้กล่าวกันเลย บอกได้ติดภารกิจแล้ววันนี้มาไงก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้เตรียมตัว เราจะเอารถมาให้สักคันหนึ่ง อดเลยจองไม่ทัน อ่ะกล่าวความรู้สึกหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุริยาพาธีพรนะคะ
ผู้ชายไม่มีนางสาวผู้ชายครับ ไม่เคยรู้มาก่อน
ค่ะ ค่ะเหมือนพ่อไหมคะ หล่อเหมือนพ่อ ค่ะก็ความรู้สึก ก็อย่างแรกนะคะ นอกจากสวัสดีผอ.นะคะ ท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้จริงๆ ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์ค่ะ โดยที่ไม่ได้บอกใครเลย ขนาดคุณแม่ก็เพิ่งรู้เมื่อเช้า ทุกคนก็เพิ่งรู้เมื่อเช้ามีแค่พี่ค่ะ แล้วก็ให้พี่เขาช่วย ก็ความรู้สึกในใจลึกๆจริงๆก็คือ รักค่ะ รักพ่อคนนี้มากๆ จริงๆก็อาจจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกสักเท่าไหร่ค่ะ ที่ผ่านมาเงี้ยอาจจะแบบเป็นคนที่ อาจจะไม่ได้ดั่งใจ ในหลายๆอย่าง แต่ก็ จะพยายาม ทำให้เต็มความสามารถ ก็ทำตามสิ่งที่พ่อกับแม่คาดหวังไว้ที่ได้ ทำตามที่เขาหวังไว้สุดท้ายนี้ก็ ไม่มีอะไรค่ะ ก็รักเขามากๆ รักพ่อมากๆ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะวันนี้นะคะก็น้องก็ได้กล่าวความรู้สึกให้กับคุณครู คุณครูกล่าวความรู้สึกของคุณครูสักเล็ก
ความจริงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับลูกๆเลยครับไม่ได้คาดหวังนะแล้วแต่ครับขอให้เขา เป็นคนดีอย่างเดียว พวกเราก็เหมือนกัน จะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะ มีพฤติกรรมอย่างไรก็แต่ขอให้เป็นคนดีไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน แค่นี้ก็พอใจ นะครับ ขอบคุณมาก
ขอเสียงปรบมือค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ